พี่โต้ง เฮ้ยพี่วันนั้นผมนึกขึ้นได้ว่าเราเอารถ FR ดำไปให้สีเดี๋ยวทดลองขับ แกสนใจอยู่นะเราเข้าไปหาแกดีไหม
กลับไปดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโต้งครับ
ผมเอครับ ครับพวกเราที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกอีซูซุเฮียบหงวนมิลเลอร์สาขาหนองคายครับ
ครับวันนี้เราจะพาไปเยี่ยมรถบรรทุกที่บ่อดินกันครับตอนนี้ลูกค้าซื้อรถเราไปแล้วครับ2 คัน
วันนี้เราก็มาดูหน้างานของลูกค้าครับแล้วก็มาดูปัญหาของลูกค้าก็มานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
ครับเดี๋ยวเริ่มกันเลยมาดูหน้างานลูกค้าครับ ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ช่วงนี้หน้าฝนครับพี่ <laughs> หน้าฝนทำงานลำบากหน่อยอุปสรรคเยอะก็นี่แหละครับเรื่องขึ้นบ่อนี่นะครับขึ้นบ่อดินมันหนืดมันอะไร
อ๋อ
ครับ
แตกอีกแล้ว
แต่
เฟืองท้ายแตก
ครับแตกอีกแล้วคันนี้
ครับ ครับตอนบืนขึ้นมาเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่ครับ มันสู้หนืดไม่ได้นะ น้ำมันนี่ วันหนึ่งต่อคันก็ 1,100ก็มีพันอีกคันก็1,400ก็มีนะครับของ
ครับ คนละรุ่นกันเนาะ
ใช่
งานเยอะอยู่เนาะช่วงนี้เนาะแต่ก็ติดปัญหาประมาณนี้ก็เดี๋ยวในส่วนของผมนะครับ
ครับเตรียมน้ำ
อืม
ก็มี FR ตัวใหม่นะครับ
อ๋อครับ
นำเสนอนะครับคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้นะครับในเรื่องของเฟืองท้ายนะครับที่
ครับ
ใช่
มีปัญหา
ครับ
นะครับน่าจะแก้ไขปัญหาตรงนี้โดยตรงเลยนะเฟืองท้ายของเราในรุ่น FR นะครับเฟืองท้ายขนาดใหญ่นะครับ
อ่า
แล้วก็เพลาข้างก็ต้องบอกว่ารับน้ำหนักได้เยอะด้วยนะครับ เกินกว่ารถรุ่นเดียวกัน
ปกติ 7,000กิโลครับ
นะครับ
รุ่นใหม่ออกมาเป็น7,700ครับเพิ่มขึ้นมาอีก700กิโลสามารถรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ครับ
ครับ ครับ
เรื่องการประหยัดน้ำมันก็ เรามีเกียร์ overdrive ครับเกียร์ overdrive มีหลักการทำงานแบบนี้ครับ อันนี้เป็นเฟืองท้าย
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์ครับปกติแล้วเครื่องยนต์มันจะหมุนหนึ่งรอบเฟืองท้ายก็จะหมุนหนึ่งรอบมันก็จะไปลักษณะนี้ครับ
1 ต่อ 1นะครับ
ใช่ครับ ตัวใหม่ของเรา FR ของเราเครื่องยนต์จะหมุนไม่ถึงรอบนะครับแต่เฟืองท้ายเราจะไปหนึ่งรอบ
ก็จะได้งานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันจะช่วยในการประหยัดน้ำมัน ตอนนี้รถถึงระยะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับไม่ทราบว่าลูกค้าสะดวกเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องวันไหนครับ
ครับสักวันพฤหัสนะครับ
อ๋อ ได้ครับ
อะไหล่ที่ของหนองคายใช้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอะไหล่แท้ของอีซูซุนะครับเราก็จะมีเพิ่มเติมจะเป็นอะไหล่ของแท้ของตีเพชรนะครับ
ควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 6 เดือนหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับรถกลางและรถใหญ่นะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมอดิศักดิ์ครับผม หรือว่าเดี่ยวครับ เริ่มธุรกิจนี่ ตอนแรกมีแค่รถไถทีนี้ไปไถนาไถอะไร คนก็ถามหาแต่ รถดำรถอะไรรถดินอย่างนี้ <laughs> ก็เลยลองมาปรึกษากับพ่อดูก็เลยสนใจก็เลยมาลองเล่นดูครับ ตอนนี้ทำธุรกิจมา5-6 ปีแล้วครับ ตอนนี้ถ้ารวมๆก็อยู่4 คันครับผม ตอนนี้ มาแล้ว2 คันเดี๋ยวรอดูอีกปีหน้า <laughs> ก็น่าจะมีอยู่ครับโปรแกรมปีหน้า มีเซลล์พี่โต้งครับแกเอารถมาให้ทดลองเนาะ ก็มันต่างจากรถที่เคยใช้อยู่มันตอบโจทย์ได้มันขึ้นบ่อขึ้นอะไรมันโอเคกว่ากันมันสู้บ่อได้ครับ ครับข้อหนึ่งเลยครับประหยัดน้ำมันครับผม โอเคเลยตอบโจทย์ครับคันนี้ประหยัดน้ำมันดี ข้อสองก็ มัน ขึ้นบ่อแล้วมัน ไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับอีซูซุขึ้นบ่อได้สบาย
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ลึกแค่ไหนก็บืนขึ้นได้ ปล่อยเลยครับตัวนี้
โอ้ปล่อย
แทบจะไม่ค่อยได้เหยียบคันเร่งเลยนี่เด่นๆเลยคือว่า <coughs> เฟืองท้ายนี่ สุดยอดครับ ถือว่าโอเคเลยเฟืองท้ายโอเคชอบครับชอบ ต้องอีซูซุครับ
คู่หู FRR